ครับช่วยแก้ไขที สวัสดี คุณเบียร์ เอาเขาชื่อเบียร์เหรอ เฮ้ย รู้จักชื่อเขาได้ไง ขอขอบคุณที่ให้คำติชมและให้คะแนนเกม ของเรา4ดาว ยินดีด้วยที่คุณชอบเกมนี้ <laughs> โอ้โห ขอให้สนุกมาก นึกว่าจะมาอธิบายแบบว่า <laughs> โอ้โห นึกว่าอุตส่าห์อ่านอย่างดี นึกว่าจะมาแบบ เดี๋ยวทางเราจะพัฒนาอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ใช่นะครับผม เกมกระจอก โอ้โห นั่งทำภารกิจตั้งนาน แม่ออกเข้าใหม่หาเงิน หายหมดเลยกับทองเงิน 73,000 กว่าทอง 185 เออ 158 ออกเข้าใหม่แม่หายหมดเลย เกมกระจอก <laughs> เออรัวๆเลย ไม่เติมเล่นยากโคตร เออ จบ <laughs> สายฟรีอยู่ไม่ได้ครับ เกมนี้ โอ้มาพร้อมๆกันเลยดิ อันนี้แพ็คคู่ปะเนี่ย เกมสนุกดีครับ เซฟเกมดีขึ้นครับ ผมเติมไป200แล้วครับ อยากให้ผู้พัฒนา <laughs> ผู้พัฒนาเลยยึดนาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ มีผู้หญิงเล่นด้วยเหรอ สนุกมากครับ เพราะตอนนี้ เริ่มเล่นไม่สนุกแต่เวลาหมดก็ยิ่งสนุก ฮะ มีเกม เยอะสนุกดีครับ แต่ผมอยากเติม แต่ไม่มีตังค์ เล่นตั้งนานหลุดที่เจ้าของหายเวลหายโคตรกากเลยว่ะ แบบนี้ใครจะเล่น โอ้โห ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ หมายถึงคนเล่นเหรอ ไม่ใช่ครับ หมายถึงผู้พัฒนาเกมครับ เกมโคตรกากเหลื่อมล้ำสูงจัดจนผู้เล่นใหม่เล่นไม่ได้เลย โอ้ เห็นด้วย เฮ้ย มาเจออันนี้ได้ไงวะเนี่ย Energy 902 นี่มันปั้นนี่หว่า <laughs> เกม โอ้อันนี้สะใจไหม แก้ปัญหาแฮกเกอร์ไม่ได้เอาไปแค่นี้พอ ผมเกลียดซอมบี้ระเบิด ใช่ครับผมก็เกลียดเหมือนกันครับ เล่นการช่วยปรับปรุงด้วยนะครับ เอาข้อความนี้ตอบกลับอีกแล้วครับ ขอบคุณที่ให้ กับเรา เรามีความสุขมากที่ได้ที่คุณรักเกมนี้ เราจะปรับปรุงและรักษา โอ้ ไม่อ่านละ2 ปีก่อนแล้วครับ อันนี้ผมขอให้ความคิดเห็นอย่างหนึ่งนะครับผม โอ้โหตอบกลับเนี่ยสวัสดีคุณ MK เราได้ยินคุณเพลิดเพลินกับเกมนี้เราจะให้5ดาวเราให้เรา5ดาว เรารู้สึกขอบคุณในคำติคำชมของคุณขอให้สนุกกับเกม What นี่คือคำตอบใช่ไหมเนี่ย ถ้าปรับเกมนี้ดีขึ้นแล้วจะกลับมาเล่นใหม่ <coughs> ผมเห็นด้วยครับ โอเค ผมเห็นด้วย ใช่ มีประโยชน์มาก แล้วปรากฏว่าหลายเดือนต่อมานะครับ คือนี่หลายปีแล้วนะ หลายเดือนต่อมา อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่หลายปีที่แล้วนะ ไม่ต้องอธิบาย แล้ว ในหลายปีที่แล้วมา เอ๊ะ